เวลา 9:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ทรงวางพุ่มดอกไม้ ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะ พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ซึ่งอัญเชิญมาประดิษฐานในประเทศไทยเป็นการชั่วคราว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 การอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุมาประดิษฐานในประเทศไทยครั้งนี้ รัฐบาลไทยร่วมกับรัฐบาลสาธารณรัฐอินเดีย ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐาน ณ พิพิธภัณฑ์กรุงนิวเดลี ซึ่งขุดพบจากสถูปโบราณเมืองปิปาวา และอัญเชิญพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวก พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ จากเมืองสารจีสาธารณรัฐอินเดีย มาประดิษฐาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ ตลอดจนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา และสร้างเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศ จากนั้นเสด็จเข้าพับพาพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ ทรงศีล และทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า และพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปตั้งที่มณฑปประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุ พระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมานี้ เป็นที่รู้จักในชื่อพระธาตุกบิลพัส เนื่องจากมาจากสถานที่ในแคว้นมคธ เชื่อกันว่าเป็นเมืองโบราณแห่งกบิลพัส พระบรมสารีริกธาตุถือว่าเป็นโบราณวัตถุ และสมบัติทางศิลปะประเภท AA คือวัตถุโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สูงสุด โดยปกติจะไม่นำออกนอกประเทศ การอัญเชิญมาในครั้งนี้นับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในรอบ 2,567 ปี ที่พระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้าย ทั้งสององค์เสด็จมาพร้อมกันเป็นครั้งแรกในรอบ 72 ปี ที่มีการอัญเชิญพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะออกนอกประเทศ หลังจากได้รับการส่งมอบคืนให้กับสาธารณรัฐอินเดีย พระบรมสารีริกธาตุคือพระบรมอัฐิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภายหลังการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ นับเป็นปูชนียวัตถุแทนพระพุทธองค์ ที่พุทธศาสนิกชนนับถือบูชา แต่แรกนิพพานสืบมาจนถึงปัจจุบัน ในมหาปริพพานสูตรกล่าวถึงพระบรมสารีริกธาตุว่า หลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้ว โทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็น8ส่วน เพื่อให้กษัตริย์และพราหมณ์อัญเชิญกลับไปดินแดนของตน8เมือง และหลังจากนั้น พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานได้ 270 ปี พระเจ้าอโศกมหาราชที่ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก โปรดให้สังคายนาพระธรรมวินัย รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั่วราชอาณาจักร มาบรรจุไว้ในสถูปที่ทรงรับสั่งให้สร้างขึ้นจำนวน 84,000 สถูป และมอบให้พระสงฆ์นำไปประดิษฐานณดินแดนต่างๆ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังนานาประเทศ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระอัครสาวกในพื้นที่ต่างๆ โดยที่ท้องสนามหลวงเปิดให้เข้าสักการะจนถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 ภาคเหนือที่มณฑปณหอคำหลวงอุทยานราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 5-8 มีนาคม 2567 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่วัดมหาวนาราม จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ 10 ถึง 13 มีนาคม 2567 และภาคใต้ที่วัดมหาธาตุวชิระมงคล จังหวัดกระบี่ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 มีนาคม 2567
ที่หยุดงานอยู่ใน